สบายดี สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องของดรีมและสาวน้อยล้องชานนะทุกคน วันนี้นะคะทุกคน แม่เวิร์นกำลังเตรียมเครื่องทำหมกเห็ดบี้นะคะทุกคน เดี๋ยวน้องดรีมจะพาไปเบิ่งเลยว่าแม่เวิร์นจะทำยังไงนะคะ ไป น้องดรีมก็กินครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดเห็ดบี้นำแม่เวิร์นนะคะ
สบายดีเนาะ วันนี้แม่เวิร์นจะมาพาทุกคนเฮ็ดหมกเห็ดบี้กิน หรือว่าห่อหมกเนาะ เพิ่นเอิ้นห่อหมกเห็ดบี้เด้ เห็ดบี้ที่ว่ากันมื้อนั้นว่าดอกน้อยๆ นะ นี่ๆๆ เนาะ แม่เวิร์นจะมาหมกเนาะ แล้วก็เครื่องปรุงน้องด้าจะตำให้เรียบร้อยแล้วเนาะ น้องด้าตำมีข้าวเบือ หัวบั่ว หัวสิไค อิหยังต่างๆ เครื่องหอมเนาะ เฮ็ดเครื่องเทศเครื่องหอม
ใช่ค่ะ เอาแม่ ไข่แม่จะมาเฮ็ดหยัง
ไข่ก็สิเอามาหมก
ฮะ เอาใส่นำกัน
แม่น
โอ้โห
เพราะเฮาบ่มี เฮาบ่ได้ใส่ซี้นหมูสามชั้นเนาะ เฮาเอาไข่ใส่เพื่อให้อัน
นัวว่ะ
เข้มข้น
ให้เข้มข้น
อันนี้มันน้ำยานางทุกคน น้ำยานาง เฮาจะเอาลงมาใส่กับน้ำข้าวเบือเลยเนาะ เพราะว่าเห็ดบี้น้อยเฮาก็จะอันเฮ็ดหมกหน่อโดยที่สูตรเดียวนี่เนาะ
โดย
ได้ทั้งหน่อแล้วก็ทั้งเห็ด
ฮ่า
หมกหน่อเผา
หมกหน่อ แม่ หมกนี้ได้ใช้เวลาโดนบ่นี่นะ
บ่โดน
บ่โดนเนาะ
แม่น
ไข่นี่แม่สิเอาใส่คนใส่เลยวะ หรือว่าให้มันสุกก่อน
เอาคนใส่อยู่นี้
คนใส่เลย
แม่น เอาประมาณน้ำก็คือสิพอดีแล้วแหละเนาะ
พอดีแล้วติ หน่อเด้แม่ แม่ก็ใส่นำกันเหรอ
ใส่
ว้าว
บ่ได้ใส่นำกันเด้ ใส่คนละแนว แต่ว่าเฮาปรุงเครื่องแล้ว แล้วเฮาจะแยกเครื่องปรุง ใส่เห็ดใส่หน่ออย่างประมาณ
แม่สิเฮ็ดทั้งอันหมกหน่อแล้วก็หมกเห็ด
แม่น ใส่น้ำปลาร้า
ปลาร้า
ใส่น้ำปลาร้านิดนึงให้มันหอม เฮาเฮ็ดได้เพื่อให้ข้าวเบือ ให้ข้าวเบืออันแหลกเนียนดี
โดย
ว่าน้องด้าตำบ่ฮู้ว่าสิแหลกส่ำใดเนาะ
<laughs>
แม่เวิร์นก็เลยตำตื้มให้มันแหลกขึ้นกว่าเก่า
แม่น
แต่ว่าอัน เฮาจะเฮ็ดไปซีมไปได้จ้ะ
แม่นว่ะ
แม่น
ซีมให้พอดีแล้วค่อยถอกใส่ว่ะ
แม่น จางอ่ะ
เกลือใส่
เกลือใส่ ผงนัว ผงนัวหรือว่าผงชูรสใส่
ผงชูรส คนให้เข้ากันนะคะ เอาแม่เฮ็ดอีหยังนี่นะ ลอยอยู่นี่
เห็ดนี่ เห็ดอยู่เห็ดบี้
เอาเห็ดอยู่เห็ดบี้ ถ้าเอาเห็ดตาบมานี่ก็ได้วะ
ก็ได้ แต่ว่า
ซีมให้แซ่บ อันแซ่บแล้วค่อยเฮ็ดอะไรต่อ เอาคนใส่นำกันเลยวะ
แม่น เอารสดีใส่หน่อยนึงนะ
รสดี
รสดีเฮาหมด
เอ้า <laughs> รสดีหมด จะถึงไหม
รสดีใส่ให้มันอัน ให้เป็น ให้รสดีหน่อยนึง
ให้นัวๆ หน่อยนึง
สิบ่รสดี
ฮ่า เดี๋ยวรสสิบ่ดี เอ้ย <laughs> คนละรสละ
นิดนึง คนนิดนึง พอมันหอม
คน คน คน
แล้วเราได้
ได้
เราจะเอาไข่ใส่ อันนี้ให้บ่แม่นเห็ดลูก
โอ้
ก้านหัวกระเทียมที่น้องด้าตำ คิดว่าแม่นเห็ด บ่แม่น แข็งๆ ค่ะ ถ้าจะเอาไข่ลงไปเลยทุกคน
โดย
ดึง
ดึง ใส่อีก เอาไข่ลงไปเลยค่ะทุกคน นี่
ไข่ใส่สักสามฟอง
สามฟอง
เอ้า เป็นหยังนี่ไข่เอามาแต่ไสนี่
ฮะ เอา กินอยู่นำกัน บนไข่ไก่วะ
อุ้ย ไข่เอามา
โอ้ มีหยัง
เอ้า
เอ้า ลูกเอาไข่อยู่บนนำกันเหรอ
เอ้า มันคือเป็นอันนี้ซั่น คือมีเลือด
เอาถ้วยมาใส่ เอาถ้วยมาใส่
ไข่เปื้อน ไข่อันนี้ แล้วก็
นี่ ชุบ
มาตีให้เละ
ให้เข้ากัน จิ
แท้เฮาน่าจะตีใส่อัน ใส่ถ้วยต่างหากก่อนเนาะ จั่งมาลงเนาะ
โดย ค่อยเฮ็ดง่ายอันนี้แบบ
เพราะว่าเฮ็ด ปกติเฮ็ดส่ำนี้ก็ง่าย คันครกใหญ่ แต่อันนี้มันครกมันน้อยโพด เห็นบ่ทุกคน
เนาะ
คลื่นทะเลมหาสมุทร
<laughs>
คลื่นของอาหาร คลื่นของของกิน
ว้าว
นี่เป็นการตีไข่ให้เข้ากันกับเนื้อน้ำยานางข้าวเบือ เวลาเราไปหมกเนาะ เวลาเราไปหมกมันจะได้เข้มข้น
แม่สิตำบักหุ่งอีกวันเนี่ย
แม่น พ่อนะ หันฝักไว้ หันพ่อยากเลย
<laughs> สงสัยบ่ได้กินดน อุ้ย หอม
หอมเหรอ
โดย
หอมใส่บ่เนี่ย ปกติต้องมีผักนางตู้เนาะ แต่ว่าผักนางตู้เฮาบ่มี
แม่ดิ ไข่ขาวยังฟูอยู่ ลืมอันคนก่อนค่อยมาใส่ ถ้าคนก่อนมาใส่สิแหลกอันนี้มาเนาะ นี่ อันนี้ยังเป็นไข่ขาวๆ ฟูอยู่เนาะ
มา เดี๋ยวตี จังตีใหม่ เอาหอมใส่ก่อน
โอเค มา
ຈິງໆເຮົາຕີໃສ່ຖ້ວຍເນາະ ຈັ່ງວ່າ
ໃສ່
ປົກກະຕິແມ່ກໍຕີໃສ່ຖ້ວຍ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ດ່ວນ
<laughs> ຕີໃສ່ຄົກເລີຍ ເຮັດແບບອັນບ່ອນໃຫຍ່ໆ ຂ້ອຍຄິດວ່າຊິສະດວກ.
ຈ້າ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ຂ້ອຍອັນ ວ່າໄຫນມີໄຂ່ຂາວກໍ ໂອ້ ແຊບແຫຼະ. ຫອມ ຊິວ ໃສ່ເລີຍ.
ໃບຂີງ.
ໃບຂີງກໍໃສ່ຫວາ? ຖອກໃສ່ເລີຍຫວານີ້ນະ. ວັນນີ້ທຳສອງເມນູເລີຍຄ່ະທຸກຄົນ ໝົກເຫັດກັບໝົກໜໍ່. ນີ້ ຄົນເລີຍ ພໍດີເນາະແມ່ເນາະ. ຕົວນີ້ນະ ຕົວນີ້ຊິຫຼາຍໂພດບໍ່? ວ້າວ ກິນຫຼາຍກໍໄດ້ລູກວ່າ.
ໄຂ່ດິບດີ.
ເອີເນາະ
ເປັນຜີໂພງ.
ຜີໂພງ.
ກິນດິບເປັນຜີໂພງ.
ອີ ໜ້າອະລ່ອຍ. ພໍແລ້ວ ໃສ່ໃນນັ້ນ ໃສ່ໃນຄົກເລີຍອັນນີ້ນະ. ຊຶບ ຊຶບ ຊຶບ.
ນ້ອງດີມີນ້ອຍອັນນີ້ນະ.
<laughs> ຕອນລ້າງມັນຈະອັນຫວານ ແຕ່ຕອນນີ້ມັນຫຸບລົງຄືເກົ່າແລ້ວແມ່ເນາະ. ມີພໍດີເລີຍ.
ສາມາດເອົາມາໃສ່ໄດ້
ເພາະວ່ານ້ຳຄືກັນ.
<laughs> ນ້ຳຢູ່ໜໍ່ ນ້ຳຢູ່ໜໍ່ຫຼາຍ ເຮົາກໍແບ່ງອອກມາໃສ່ເຫັດອີກ ເພາະວ່າເຫັດນີ້ດູດນ້ຳໄດ້ດີກວ່າເນາະ.
ໂດຍ ເອົາເຫັດນີ້ດູດນ້ຳໄດ້ດີຫວາ?
ເຮົາໄດ້ປັ່ນນ້ຳແຫ້ງໆ ແລ້ວເອົານ້ຳໃສ່ມັນດູດຊັບ.
ໂອ້ ນີ້ທຸກຄົນ ບັດນີ້ກໍເສັດຮຽບຮ້ອຍ ດຽວໄປເບິ່ງຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປກັນເລີຍ.
ໄປຫໍ່ກັນນະ.
ແມ່ນ ນີ້ມາທຳດ້ວຍກັນນະຄະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ກໍໄດ້ເອົາເຂົ້າມາແລ້ວ ນີ້ເປັນພາເຂົ້າໃບຕອງ ໃບຕອງທີ່ແມ່ເວີນລົນໄຟແລ້ວนะคะທຸກຄົນ.
ເສັດຮຽບຮ້ອຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ປີຢ່າປານໃດ.
ນີ້ຢູ່ເບື້ອງໃຫ້ດິນແດ່ ເບື້ອງນີ້ນະ ເບື້ອງຢູ່ພະທາດນະ.
ມາເຮັດໝົກເຫັດກ່ອນ.
ເອົາໝົກເຫັດກ່ອນລະ. ນີ້ພະທາດສີແດງໆນະ.
ດີ
ໝົກໜຶ່ງເພິ່ນໃຫຍ່ໂພດເຫັດນີ້ ຫຼືວ່າຈະເຮັດສອງໝົກເອົາເນາະ.
ຮະ?
ເຮັດເດ້ ເຮັດໝົກດຽວມັນໃຫຍ່ໂພດບໍ່?
ໃຫຍ່ໂພດ ເຮັດໝົກດຽວ.
ສອງຊະເນາະ.
ໂດຍ.
ຢາກກິນໝົກ ຢາກກິນໝົກ
ໃຫ້ຈິກໃບຕອງໃຫ້ນ້ອງແມ່ໃຄ. ເອົາ
ນ້ອງດີ
ນ້ອງດີ you stop. ຢຸດ ເບິ່ງ ເບິ່ງ
ແມ່.
น้องดี้ น้องดี้
อยู่ดีๆ แม่ ตองประมาณนี้
เอาประมาณ
เอ้า น้องดี้
ตองน้อยเฮาก็ได้ห่อ
เอาข้างนี้บ่แม่ ข้างกลาง
นี่นะ เออ กลางก็ได้ค่ะ คันมันตองกระเทินก็เทินกลาง
ไอ้ดี้
ดี้เอ้ย ดี้ลูก ดี้บ่ดื้อแม่ ดี้น่ะ นี่ อุ้ย เสียงอะไร
เหมียว เหมียว
อันนี้เขาจะเอาใบตองใส่
ใบตองเนี่ย
เอาใบตองไม้ว่า อันนี้แม่นหมกเห็ด
โอ้ หมายความว่านะ แม่เวิร์นจะหมายไว้ด้วยนะคะทุกคน เพื่อไม่ อย่างวะ
เพื่อบ่ให้หลงกัน
เออ ไม่ให้หลงกัน
เพราะว่าเวลาอันเฮานึ่งไปแล้วเฮาสิได้เอามาเบิ่งเด้ว่าสุกหรือบ่สุก
แม่ ลูกเคยตองขาด
ตองขาดก็บ่ได้
แล้วลูกสิมันขาด
ไอ้ดี้บ่เฮ็ดไปลูก ไอ้ดี้อยู่ดีๆ นี่ๆๆๆ เหยียบนี่ตีนบาดอันนี้น่ะ ไอ้ดี้ดื้อเด้อ ไอ้ดี้น่ะ เดี๋ยวบอกทุกคนก่อน บอกทุกคน บอกทุกคนบ่ฮักน้องดี้ก่อน
เหมียวเหมียวอยู่นั่นแหละเพิ่นน่ะ เหมียว อ้าว คลิปก็สิประมาณนี้นะทุกคน ถ้าน้องดี้ไม่นอน
ขี่รถดีกว่า
พุ่น ไปขี่รถกระตุกน้ำบัดนี้
ดี้ดื้อแฮง
ดื้อแฮง แม่เห็นไหมคะ ทำกลางตรงนี้เนาะ
พวกนี้พวกมะพร้าว
ที่แล้วสามหมกเพราะว่าเห็ดนี่
เบิ่งเนี่ยก็ใหญ่โพด
เอาบนมะพร้าว
เพราะว่าตองมันน้อย
โอ้ยดี้
เอาอันใหม่บ่
เอาบ่วง
บ่วง
นี่ทุกคน เดี๋ยวน้องดีจะห่อนี่ เอาน้องดี น้องดี
เอาบ่วง
แม่ตักน้ำให้ผมอ่ะ
เออ คนๆ คนๆ แล้วก็ห่อ
ประมาณนี้เลย
เอา คือบอกไปตัวเอาใบอัน ฮะ ใบนางเลิศไปก่อน
พวกหน้าก็ได้
โอ้ย เออ ใส่ก็ได้ใส่
อันนี้แม่ ฉันมีห่อบ่หรือว่าหลายคนละ
เอาก็ใบตองน้อย เขาก็ใส่น้อย ใส่หลายก็ห่อบ่ได้หั่นน่ะ
โอ้ เดี๋ยวน้องดีจะเอาใบตอง เอาสองอันใบหนึ่งหรือใบเดียว
ใบหนึ่งก็ได้สองใบก็ได้
ใบเดียว น้องเพชรจะพร้อมเนาะ ตองมาก ชึบ แล้วก็แบบทางนี้
โอ้ นางป๊อปปี้นี่ก็เฮ็ดงานแบบสง่าผ่าเผยกายหน้ากล้อง
เอาแม่ให้อะไรต่อนี่
ครับแจกครับ โอ้ย ตาย
แม่ให้บ่ได้
บ่ได้ลูก มันดิบ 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 ยังกินบ่ได้ โนโน่ โนโน่ กินบ่ได้เด้อ
โอ้ สต็อป
กินบ่ได้ก็ลูก มันยังดิบก่อ
เอามันที่กินได้
กินบ่ได้ ดิบอยู่ สุกก่อน
นี่ อันนี้ก็ได้บ่แม่
ได้
นี่ทุกคน โซ <laughs> สีเขียวคือเสื้อเลย อันนี้ปัก อันนี้
นี่ไปเบิ่งเอื้อยด้าตำบักหุ่งไป
No, no.
ไปสิตำบักหุ่ง
ไม่
อ้าว เนี่ยสิส่ง
นี่ไปเบิ่งเอื้อยด้าตำบักหุ่งไป
นี่ อันนี้เนาะ แล้ว
ไปมา เอา อีนะ เอา
ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ
ฮ้องเพลงฟัง
ผมขอถามเอื้อยได้บ่ครับ
บ้านเอื้อยเหรอครับ ต้น
บ้านเอื้อยอยู่ไสล่ะครับ สิว่าแม่นบ่ มาจากไหน
ไม่ได้ไหม
ฮะ
ไม่ เจ็บ
ตด ตดดังเจ็บ
เว้า
ตดดังเจ็บ
เว้าอยู่มันเนี่ย
ฉันเอานิ้วมือไปแหย่บอลลูน ฉันเอานิ้วมือแหย่บอลลูน
แม่
เอา
ฉันเอานิ้วมือไปแหย่บอลลูน ฉันเอานิ้วมือไปแหย่บอลลูน แม่หลับตา หลับตา แต่วันนี้จะใช่ ฉันอยากกิน
โอ้ย
โอ้ ฉันอยากกินหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะว่าซั่น
อยากกินหมูกระทะ
น้องดีฮู้อีกนะ นี่น้อย อยากกินนั้นอยากกินนี้
อยากกินหมูกระทะ
เอาดีๆ ว่าแม่หลับตาไหม
อยากกินหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะ
เอ้ย
ฮัลโหล
นี่บอกเลขแม่ แม่ถืกเลข เดี๋ยวแม่พามาเลี้ยง แม่ ดีลักโทรศัพท์แม่ไปแล้ว
อ้าว โอ้ย เจ็บหูเด้ หัวดังเลยเถาะ
บ่อายหวะ
ไปพ่อ
อร่อยไหม
ว่าเลยนะครับ
เอาบ่วง เอาโทรศัพท์
มีน้ำท่วมไหมเนาะ ฝนตกตั้งแต่เช้านะ
นี่มานี่
เช้าฝนตก
บ่นั้นบ่ท่วม มันบ่ตกแฮงทางเหนือนะ
แม่นเหรอ
คันฝนหลายทางเหนือจังแฮงจังท่วม
ดิม อีแม่
โดย
เอาบ่วงดูโทร เอาบ่วงดูโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์
อ่ะ แม่เนี่ยไปลูก ลูกคนนี้ วันนี้ก็จะมาจิกตองเช่นเคย
เฮ็ดแม่ดีนาย แม่ตกใจก็ เฮ็ดดีละคำฮูไว้ ไปเบิ่งอันนั้น ไปเบิ่งไอ้ด้าไป
เบิ่งไอ้ด้าผู้ไหน ด้าตำแซ่บๆ บอกไอ้ด้าตำแซ่บๆ เด้อ
โดย
โดย
ไป นี่มือไปแย่ไปโลด นี่มือไปแย่ไปโลดเด้อ
ไป ไป ไปหาไอ้ด้าก่อน
นี่มือไปแย่เลย
แม่ มื้อนี้อันแม่เบิ่งพ่อเสียหญ้า ยางต้นใหญ่เหรอวะ ประมาณจักแมตรละนะ
เฮ้ย ตัวปลูกปีกายก็ 2-3 เมตรแหละ
โอ้ 2-3 เมตรแล้ววะ
ปลูกปีนี้กันน้อย
ๆ น้อยๆ จ้อยๆ แห้งๆ เหรอ ตัวปลูกใหม่หันตายจากต้น
ว่าได้เลาะนับ
โอ้ย เลาะนับเนาะ
หมู่แต่ว่าย่างกายเห็นตายหกกกละ
หกกก โอ้โห ขนาดย่างกาย ไปนับแท้สิบ่ตกใจพุ่นวะ มื้ออื่นได้กินข้าวเช้าเลยเนาะ ตัวนี้เนาะ อันนี้นะ พอดีมื้ออื่นได้กินข้าวเช้าเลย คือ
การจีบตองนะ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้
อะไร
นี่ เฮาวางไว้ เฮาดึงออกมาแล้วเนี่ย นี่ เห็นไหม มันบ่ได้ขาดได้ ถ้าเฮาดึงตามจังคือจังว่า
เอามันว่า
ดึงอืดๆ อยู่
ดึงนี่ที่น้องดีม เอ้า อีกแล้ว ไม่ต้อง
ตัดได้เพิ่นนะ
ต้องพอได้ไปตัดคอ
เฮาก็ยันๆ ไว้ ต้องดึงไปควบๆ
เดี๋ยวเอาใบนี้ไว้ตรงกลางแบบนี้ เหลือประมาณสามมก สองมก สองมก ชึบ ขอให้สองพอ มันจะน้องดีมได้ไปบุป่ากล้วยแท้วันนี้ <laughs> คาดเอา คาดเอา นี่ ตัวเล็กจิ๋วๆ น่ารัก อ่ะ ใส่ลงไป ใส่เพลินจนลืมใส่ผักนางเลิศเมื่อกี้ <laughs> กับหมากเผ็ด เดี๋ยวห่อใหม่ นี่ เราจะเฮ็ดใหม่ ลองเฮ็ดเบิ่งว่าจะผ่าคือเก่าบ่ อึด แถวนี้นะ มันแข็ง
ให้ช่วยมาแล้ว
เสร็จแล้ว แล้ว นี่ เรียบร้อย
สบายดีทุกคน
แล้วเหรอวะ แล้วละบักหุ่ง
แล้ว
น้องด้าตำบักหุ่งมากินข้าวแลง
ลูกเล่นมาอันสุดท้าย
มาให้น้องด้าเฮ็ด เข้ามา เข้ามา เข้ามานี่
ห่อหมกสุดท้ายค่ะ
ให้น้อง เอ้ย น้องด้ากับแม่เวิร์นน้องเสื้อคล้ายๆ กันเลย สีเป๊ะมาก
นี่ปุ๊บ ตองขาดปั๊บจ้ะ
มาดูกันทุกคนว่าน้องด้าจะทำเป็นไหม ติ๊กต็อก อย่าลืมนะว่านางเลิศเด้อ
ใส่หางอันนี้เลยเนาะ
ทางกล้อง
ปูใส่ก็ได้ ปูใส่ เดี๋ยวห่อ เดี๋ยวห่อหนึ่ง
ทีละสอง
สลับ สลับหัวตอง
สลับ
แม่น
เอาหัวไปทางกัน ทางเดียวกันนี่แหละ
นี่ แม่นใช่ปะ
อ้าว บ่แม่นใช่ปะ
นั่นตองคมตองนั่นน่ะ ปีนมาทางนี้ เอาหัวปิ้นกัน เออ นั่นแหละ
แบบนี้
เออ
เอา หรือคือเอาไปทางเดียวกันหมด
มันเป็นจังซี่อีแม่บอก
บ่ต้องจี้ออกอย่างนั้น ไม่ต้องใส่ เอาใบนางเลิศใส่
นางเลิศ
เอามือหิบเข้าได้ไหม เพื่อบ่ให้น้ำไหลลงให้ตอง
โอเค
เมนูนี้แม่เวิร์นเฮ็ดบ่อย
สู้สู้
ด้าก็เลยว่า ชื่อว่าต้องเอามือเขานี่ แต่แม่เวิร์นต้องบอก
นะแม่ตักไปให้ โอ้โห อม อมลอมเลย
อมลอม อมลอม อมลอม
เขาก็เลยเนาะ
ด้าเกือบบ่ทันได้เฮ็ด
เพิ่นว่าแล้วเหรอวะ ยังพอดีเหลือหมกหนึ่ง
โอเค โอเค หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว เดี๋ยวจักหน่อย
หมดแล้วละ ห่อเลย
ห่อเลย เย้ ในที่สุดก็สำเร็จ นี่
เป็นอันที่ว่าสำเร็จเนาะ หมกหน่อกับหมกเห็ด หมกเห็ดได้สามหมก แล้วก็หมกหน่อจักได้จักหมก อย่างเงี้ยหลายมันจะเหี่ย เพราะว่าน้ำจะออก
เหมือนข้าวต้มมัดเลยค่ะทุกคนนี่ แต่ที่จริงเป็นหมกหน่อไม้กับหมกเห็ดนะคะ
เห็ดบี้
เห็ดบี้ น้องดรีมก็ไม่เคยกิน อันนี้จะเป็นครั้งแรกนะคะทุกคนที่น้องดรีมจะได้กิน คิดแล้วก็ อ้าว นี่ส่งเอ้ยเปียกมาเลย เฮ็ดน้ำเฮียใส่ตัวเอง
นี่แหละ
มันไม่เท่ากัน
เอาไปยกๆ มันขึ้น อย่ามันเหี่ย
ยก
ยก ยกตัวหนึ่งขึ้น ตัวหนึ่งออก
ยกทางนี้ทางนั้นออก ยกทางนั้นทางนี้ออก
ไป
โอ้ย
ไม่มีตังค์ มีแต่ใจ
เอ้ สำเร็จ
สำเร็จแล้ว วันนี้ก็จะไปค้างใส่น้ำนะคะทุกคน
ทำการนึ่ง
ทำการนึ่ง ทำการ
เอานี่ปก เอานี่ปกข้างหน้า
มา
แล้วก็
ชึบ ปกปก โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเอานี่วางไว้นี่เลย นี่ยังไม่ได้เสียบไฟ เดี๋ยวก็จะเสียบ
กินข้าวก่อน เที่ยวคนนึง
ฮะ
หลังนึง ทำการนึ่ง นี่ใส่ไฟแล้วนี่ลูกยกขึ้นไปคล้องไว้เทิงเลยไหม
ยกขึ้น
มันต้องโย่งโพดนะ เอาไปคล้องไว้เทิง
เนี่ย
เออ คล้องไว้เทิง
โอเค
เออ
เอาฝาหม้อมาอัด โอเค เรียบร้อย โอเคทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันตอนสุกเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้แบบกำลังเอาเข้าไปใหม่ๆ เลย เดี๋ยวน้องดรีมจะขอตัวกินข้าวก่อน แล้วพอดีสุกแล้วจะมาเปิดคลิปให้ดูอีกครั้ง นี่ทุกคน วันนี้ก็สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวสิมาไขเบิ่ง
โอ้โห สุกหรือบ่
หมกเห็ด
หมกเห็ด
นี่มา สุกแล้วแม่ หมกเห็ดบี้นะคะทุกคน ขณะนี้ก็สุกหรือไม่ สุกหรือยัง ยังเหรอ สุกบ่ แซ่บบ่
ฮ้อนว่ะ เป่าก่อนสละวะ เป่าก่อนสละบ่
มึงหน้าคนเมื่อกี้
ทุกคนซิมเลย
เจ้าซีมเลยนะ
เป็นไง อันแซ่บแล้วยกโป๊ะ แซ่บป่ะ
อร่อยอะแม่
แม่ของดรีม
อร่อยบ่
ของแม่ของดรีม
อ้าว
โอ้ย
อร่อยบ่
อร่อยไหม
ยัง
แซ่บป่ะ
แซ่บ
ชิมเลย
เห็ดบี้อันนี้นะ หน่อนี่สุกแล้วหน่อ
แซ่บ
แซ่บป่ะ
แซ่บครับ
แล้วเนาะ
เสร็จแล้ว โอเคทุกคน หน้าตาของเห็ดบี้นะคะ นี่ แซ่บอะ เรียบร้อย โอเคค่ะทุกคน นี่ได้ชิมเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็แบบแซ่บนะทุกคน แบบได้ความหนึบหนับของเห็ดนะเนาะ ย่ำไปแล้วก็ได้ความนัว
ฟ้าเหลื่อม ฟ้าฮ้องแฮง ปิดยนต์แล้วบัดนี้
ยัง
แค่เฮ็ดแค่ปิดแม่แฮงย้าน
คลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนบ่กดข้ามโฆษณาให้น้องดรีมกับน้องด้า เนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดรีมน้องด้าเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องน้องดรีมน้องด้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ